สวัสดี EP 3 ภาคเช้านะครับผมก็จะมาเจอกันกับตัวนี้แหละนี่ที่เห็นหน้าจอเนี่ยครับนี่ดู โอ้ยเห็นตัวนี้แล้วสมาชิกส่งค่าน้ำกันใหญ่เลยเพราะอะไร เราไปดูกันดีกว่านะครับผม ไปดูกันก่อนดีกว่านี่ไงแหมบอกแล้วว่ามันปั้งทุกวัน มาเคนมาบ้านแอดไม่ต้องไปซื้อหลายตัวหรอกไม่มีต้องโอ้ยตัวฟัน2ตัวโอ้ย มีเลขประจำวงเลขประจำวันอะไรอีกโอ้โหเลขกำลังวันกำลังเวินอะไรนะแบบนั้นโอ้โหเป็นสรุปแล้วรวมฟัน3ตัวมีชุดเจาะของพวกฟันอีกแล้วก็มีชุดวินอีก มีชุดกันอีกโอ้โหให้กลับเลข6เป็นเลข9อีกโอ้ยซื้อไม่หวาดไปไหวรวมๆแล้ว100 กว่าตัวแบบนั้นโอ้ยคุณซื้อทั้งชาติคุณก็ไม่มีเงินใช้หรอกครับ นี่มาดูแอด นี่เป็นไง เมื่อวานก็ฟาดไปเบิ้ล1110โอ้โห ฟัน1อีก4เด้งวันนี้เอาเบาๆ3เด้งลดลงหน่อย เกือบ2บนล่างแล้วนะถ้า2บนล่างแล้วหนักกว่านี้ เป็นไงครับนี่เคเช้า342นะครับผมมีทั้ง3มีทั้งนี้ถ้าใครไปวิน3ทัวนี่แตกแล้วเนี่ยโอ้โหไม่อยากจะโม้4238เนี่ยบนล่างตรงๆโอ้โห เป็นไงล่ะครับท่านEP นี้แอดก็จะพามาดู ตัวนี้ครับผม นี่ โอ้ กรีดการ์ดประหลาดแตกดูส่งค่าน้ำค่าไฟกันใหญ่เลย นี่ มาดู จีนเช้านะครับผม จีนเช้าบ้านหุ้นอย่างเซียนก็ไม่ได้เซียนธรรมดาแหละดูดิ มันจะเป๊ะอะไรขนาดนั้นทุกวัน มันไม่ฟุกหรอกเป๊ะทุกวันยันเที่ยงแบบเนี้ย เมื่อวานกับ11010ดูสิเป๊ะไหมล่ะวันนี้ก็4238เป๊ะไหมล่ะไม่ได้โม้ มาดูครับนี่ จีนเช้านะครับบ้านหุ้นอย่างเซียนกันนะครับตัวฟันบนวิ่งล่างลูดนะครับทำกำไรนะครับตามแบบฉบับของบ้านหุ้นอย่างเซียนนะครับจีนเช้าแอดฟัน8เจาะเน้น82982นะครับ3ตัวนะชุดเจาะ92 58 82 68และ3218นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ให้แอดมินแนวทางดีๆแบบนี้ก็จะไปถึงหน้ามือถือของท่านด้วยการกดติดตามนะครับแล้วก็กดไปที่ปุ่มกระดิ่งรับทุกคลิปนะครับเพราะ แอดก็จะลงเฉพาะคลิปแนวทางทั้งนั้นนะครับสำหรับใครที่อยาก เข้าบ้าน เข้าห้อง VIP ของแอดนะครับก็นี่ครับราคา200 บาทต่อเดือนนะครับผมตามนี้นะครับ200 บาทต่อเดือนนะครับออมสินนะครับ ออมสินนะครับผมก็ทักมาที่ไม่ใช่ดีทักมาที่ไลน์ 0 0623401563นะครับราคา200 บาทต่อเดือนเองนะครับผมแนวทางแม่นๆเข็นๆเด็ดๆแบบนี้ก็จะไปถึงหน้ามือถือของทุกท่านด้วยกันกดที่ปุ่มกระดิ่งนะครับย้ำปุ่มกระดิ่งนะครับโอเคขอให้รวยกับ นี่แอดก็จะไปลุ้นไทยเช้ากันต่อแล้วก็นี่ตัวนี้แล้วก็จะมาจีนต่อนะครับ EP 3 ภาคเช้ารวยๆปังๆจ้าโชคดีนะครับผม